ดีมากๆเลยบริการขั้นตอนพี่ปาพี่มิ่งยอมรับเลยนะคะว่าบริการดีมาก <laughs>
ค่ะโอ๊ย พอแล้วเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าพี่จ่ายเงินห้าร้อย สวัสดีค่ะปาทิติรัตน์นะคะผู้จัดการฝ่ายขายสาขามิตรภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ่ง มิ่งขวัญ supervisor ทีมขายฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามิตรภาพค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวปานะคะกับมิ่งขวัญนะคะจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะไปเยี่ยมลูกค้า
ชมลูกค้า เยี่ยมลูกค้า
เยี่ยมเยี่ยมลูกค้าที่อำเภอกระนวนลูกค้าออกรถอะไรไปอ่ะมิ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ ออกรถเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ทีสี่ประตูออโต้ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้
อ๋อ ออกไปนานหรือยังอ่ะ
ไปประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วค่ะ ตัวนี้
หนึ่งเดือนแล้วเนาะไปดูว่าลูกค้าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ใช้รถเป็นยังไงบ้างนะคะและที่สำคัญที่สุดนะคะการดูแลของฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามิตรภาพจากน้องมิ่งขวัญเนี่ยดูแลลูกค้าเป็นไงบ้างนะคะเราจะไปเยี่ยมลูกค้ากันแล้วก็สัมภาษณ์ลูกค้าสดๆเลยนะคะค่ะไปกันเลยค่ะ
ใช่
ไกลไหมคะโลตัส
จะถึงแล้วค่ะพี่นี่ใช่ตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมนี่เหรออ๋อตรงนี้ เอ๊ะแต่อีกที่หนึ่งก็จะเป็นบิ๊กซีป่ะ
ใช่ค่ะบิ๊กซี
อ๋ออ๋อนี่ไงรถฟอร์ดเรา
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่
ครับ
ะ
ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอกระนวน
ครับผม
ที่หน้าห้างโลตัส
เอ็กเพรสครับ
เอ็กเพรสนะคะ แล้วมาเยี่ยมน้องออนกับน้องต้น
ครับ ครับ
นะคะ แล้วขออนุญาต
ครับ
เว้าภาษาอีสานเนาะ
ครับผม
ค่อยแบบสนิทสนมกัน
ครับ
ครับ แล้วพี่ถามนิดนึงในเรื่องของประสบการณ์การซื้อรถกับไอ้ฟอร์ดขอนแก่นสหชัย
ครับ
แล้วเป็นยังคือได้เลือกซื้อรถฟอร์ด มักรถฟอร์ดมองไหน
สวยครับ
ฟอร์ดสวย
สวยดุครับ ผม
เวลาแต่งแล้วมันจะสวย
ถูกใจครับ ของแต่งก็ถูกใจครับ
เป็นไงคะบริการของไอ้มิตรภาพดีป่ะคะของสหชัยดีป่ะ
ดี ดีครับ
ดีมากค่ะ
อืม
ยืนหนึ่งให้ร้อย
ครับผม
ยืนหนึ่งให้ร้อย
ให้คะแนนเต็มร้อยเลยครับ
หนูประทับใจตั้งแต่เริ่มตั้งแต่จองรถครั้งแรกเลยนะคะ จนจบเคส แล้วก็หนึ่งคือ ถามปุ๊บตอบปั๊บไม่มีความล่าช้าเกิดขึ้น ถ้าจะเลือกฟอร์ดให้ไปออกที่มิตรภาพเท่านั้นนะคะ ถ้าหนูออกคันที่สองหนูก็คงออกที่นี่เหมือนเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้น้องน้องน้องออนขายพิซซ่าหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะหนูขายพิซซ่ามานาค่ะ ก็คืออยู่ที่สาขากระนวนนะคะ
อืม
แนะนำฝากด้วยนะคะ ถ้าใครผ่านมากระนวนก็แวะได้นะคะ อยู่ที่เทสโก้โลตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลนวลน้อยค่ะ
อันไหนขายดี
มีชีฟู้ด
อันไหนขายดี
ขายดีทุกหน้าพิซซ่าหนูพิเศษตรงที่แป้งนุ่มไม่มีพริกไม่มีผักนะคะ เด็กผู้ใหญ่ทานได้หมดเลย แป้งนุ่มแป้งเดียวไม่มีพริกและไม่มีผักค่ะ
อ๋อ เปิดเปิดกี่โมง เปิดกี่โมง
ถ้าแป้งแข็งนี้ยินดีคืนเงินนะคะ
สั่งไปเลี้ยงลูกค้า
ได้ค่ะ
อ่า ได้ไหม
ส่งไหม
ไปส่งส่วนมากจะมีแต่มาเหมาทำบุญลงทานงานแต่งงานบวช
ไปส่งครับ
ได้หมดเลย
ครั้งละสองร้อยสามร้อยกล่องใช่ส่งถึงที่ค่ะ
ส่งถึงที่เลย แล้วมีค่าบริการหรือเปล่าคะ
ถ้าสั่งชุดใหญ่ก็ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรี
ใช่ค่ะ
ขับรถฟอร์ดคันนี้ไปส่งเลย
ได้ค่ะฟอร์ดคันนี้บริการเต็มที่ค่ะเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
เปิดกี่โมงเปิดกี่โมง เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มอืม
ใช่ค่ะไม่มีวันหยุดเปิดทุกวันค่ะ
มีเบอร์โทรไหมคะติดต่อ
มีค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า ห้า หนึ่ง แปด ค่ะ เบอร์น้องออนนะคะ
เบอร์น้องออนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องออนกับน้องต้นมากๆนะคะ
ค่ะ
ที่ให้เวลากับฟอร์ดขอนแก่นสหชัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไงพี่ในฐานะผู้จัดการน้องก็ขอฝากขอนแก่นสหชัยสาขามิตรภาพนะคะ
ค่ะ
ให้ให้ทางทางต้นแล้วก็ทางออนแนะนำลูกค้าต่อให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะแนะนำยืนหนึ่งค่ะผู้จัดการก็สวย
นะคะ โอเค
พี่มิ่งก็ดีมากๆเลยบริการขั้นตอนพี่ปาพี่มิ่งยอมรับเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าบริการดีมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ
พอแล้วเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าพี่จ่ายเงินห้าร้อย <laughs> เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าพี่จ่ายเงินให้น้องห้าร้อยบาท โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ